สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านค่ะ ตอนนี้สาวดำพารวยนะคะ ก็กำลังเดินทางไปที่ เอ่อ เดินทางไปที่ การไฟฟ้านะคะ ค่ะ ไปจ่ายไปเสียค่าไฟนะคะ ไปเสียค่าไฟค่ะ แล้วก็จากนั้นก็ไปต่อที่จังหวัดขอนแก่นนะคะ ไปเคลียร์เรื่องงวดรถนะคะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจที่ให้กับสาวดำนะคะท่านผู้ชม นะคะ เมื่อวานนี้นะคะ สาวดำก็มีเรื่องจะคุยให้ท่านฟังนะคะ ก็คืออ่า สาวดำให้ลูกหลานน่ะนะคะ ไปขึ้นมะพร้าวน้ำหอมที่สาวดำปลูกเอาไว้ตั้งแต่ อ่าเป็นสิบปีแล้วค่ะท่านผู้ชม ตั้งแต่ สิบปีสิบห้าปีแล้วนะคะสาวสาวดำก็ไม่เคยได้ไปเอามา มากินนะคะ เพราะว่า ไม่ได้มีเวลาอยู่บ้านนะคะ พี่น้องลูกหลานกินสาวดำเพิ่งจะ ให้หลานไปสอยเป็นครั้งแรกตั้งแต่ปลูกมา ดกมากค่ะมะพร้าวน้ำหอมที่อยู่ข้างบ้านนะคะ เพื่อที่ทำไมถึงจะเอามะพร้าวน้ำหอมก็เพราะว่าแม่ย่าไพรี ท่านมาเยี่ยม หลานสาวนะคะ คือซื้อสาวดำนี่มีสิทธิ์เป็นเป็นเป็นหลานท่านนะท่านผู้ชมเป็นหลานท่านแม่ย่าไพรีแม่ย่าไพรีจำได้ไหมคะ ที่งวดนั้นเดินทางไปหาท่านที่นู่นละค่ะอำเภอกันทะลัก อ่าหลานไปหาเพิ่นก็ดีใจเพิ่นให้หวยแปดเจ็ดเจ็ดมาค่ะ บอกว่าให้ท้ายรางวัลที่หนึ่งแต่สาวดำนั้นบอกว่าไม่ชอบว่าเลขไม่สวย นะคะ แล้วก็ออกจริงๆค่ะแปดเจ็ดเจ็ดแม่ย่าไพรีจำได้ใช่ไหมคะ แต่ตอนนี้ท่านก็สื่อสารกันเนาะเทพทุกๆพระองค์ ท่านก็บอกว่าหลาน หลานน้อยลำบากมาอยู่นี่ท่านก็เลยบอกว่าจะมาให้โชคให้ลาภแล้วท่านก็ถามหาน้ำมะพร้าวท่านถามว่า ไม่เตรียมน้ำมะพร้าวไว้ให้ย่าทีนี้สาวดำก็บอกว่าลูกก็ไม่รู้ว่าย่าจะมาเพราะว่าลูกก็คิดอยู่ว่าออกพรรษาจะไปหาแม่ย่าไพรี ท่านก็มาทวงค่ะก็คือมาทวงมาตักเตือนว่าที่สาวดำ อ่าไปขอท่านท่านบอกว่าขอ ขออ่าผ้าไตรจีวรน่ะค่ะท่านขอผ้าไตรหนึ่งชุด ค่ะแล้วท่านก็ให้แปดเจ็ดเจ็ดมานั่นแหละค่ะแล้วก็สาวดำก็ไม่ซื้อสักบาทนะคะแล้วปรากฏว่ารางวัลที่หนึ่งนั้นออกท้ายท้ายแปดเจ็ดเจ็ดท่านคงจำได้เนาะแต่ว่าเดือนไหนแล้วสาวดำไม่ทราบนะคะจำเดือนไม่ได้ แต่ว่าเป็นความจริงชัดเจนนะคะแล้วท่านมาบอกว่า อ่าออกพรรษาแล้วอย่าลืมไป เตรียม เตรียมผ้าไตรจีวรนั่นเอาไปแก้บนท่าน แล้ววันนี้ท่านมาท่านบอกว่าท่านจะให้ อ่าค่าเดินทาง ตามมาหาหลานสาวเจอแล้ว นะคะแล้วท่านก็อยากกิน มะพร้าวสาวดำก็เลยไป ให้หลานไปสอยไอ้มะพร้าวน้ำหอมมา โอ้ยเห็นลูกชัดเจนแล้วค่ะท่านผู้ชมมะพร้าว ไม่เคยเห็นเลยนะคะว่าหลานถือมาเตรียมมีดมาพร้อมเมื่อกะว่าจะมาฟันท้ายฟันหัวเพื่อที่จะ ทำ เจาะแล้วก็เตรียมมีหลอดอะไรเพื่อที่จะไปไหว้พระถวายย่าไพลีปรากฏว่าเป็นตัวเลขท่านผู้ชมชัดเจนมากเลยตัวเลขศูนย์เจ็ดหก แล้วก็ต่อมาก็เป็นหนึ่งศูนย์นะคะสาวดำก็ไม่รู้ว่า อ่ามันเป็นแบบอย่างนั้นไปได้ยังไง นะคะสาวดำก็เลยเก็บเอามะพร้าวลูกนั้นมาด้วยแหละจะเอามาให้ เอฟ ซี ของสาวดำได้ดูด้วยนะเดี๋ยวสาวดำ จอดเอาให้ท่านดูก่อนค่ะ นะคะแป๊บนึงนะคะเพราะว่าเออสาวดำมาใส่รถมาอยู่ค่ะท่านผู้ชม ค่ะ เอาใส่รถมาอยู่ท่านผู้ชมเลย นะคะ ใส่รถมาอยู่ท่านผู้ชม เนี่ยค่ะท่านผู้ชม ตัวชัดชัดเจนเลยค่ะท่านผู้ชมจ๋าเนี่ยนะคะเดี๋ยวเดี๋ยวนั่งให้เบิ้งได้ค่ะด้านนี้เด้อ เจ็ด อ่ะศูนย์เจ็ดหกค่ะท่านผู้ชมเดี๋ยวนั่งให้เบิ้งนะขออนุญาตเด้อตั้งกระหม่องนั่งนั่งนี่ละ เนี่ยค่ะ นี่เห็นไหมคะ เนี่ยค่ะ เห็นไหมแฟนคลับเห็นไหมคะนี่ ศูนย์เจ็ดหก แล้วต่อไปนะก็เป็นอะไรนะเป็นหนึ่งศูนย์ใช่ไหมคะ เนี่ยเนี่ยอ่ะหมุนให้ดูนะอย่างนี้นะคะเนี่ยค่ะ ถ่ายไว้เลยค่ะเนี่ยค่ะก็เลยยังไม่ได้ผ่านะคะ แต่เราไม่ได้ไปดีท่านก็ยิ้มยิ้มนะคะ ไม่รู้ว่าจะให้จันทร์ตัวนี้หรือเปล่าก็ไม่ทราบเนาะเนี่ยค่ะมะพร้าวน้ำหอมค่ะ ชัดเจนเลยค่ะท่านผู้ชม นะคะ ให้ เอฟ ซี ของสาวดำดูนะคะ ค่ะโอ้ยอุ้ยแล้วก็ไปตรงกับทะเบียนรถสาวดำด้วยโอ้เพิ่งนึกได้ว่าขนลุกเลย ค่ะท่านผู้ชมเนี่ยค่ะดูนะคะ นี่ค่ะแคปไว้เลยค่ะ เนี่ยค่ะมะพร้าวน้ำหอมค่ะ ศูนย์เจ็ดหก แล้วก็ถ้าหันมาตรงนี้มันจะเป็นอะไรนะมันจะเป็น หนึ่งหนึ่งศูนย์ไหมนั่นน่ะนะคะอ้าวแคปเอาไว้เลยนะคะเนี่ยค่ะ นี่เป็นของจริงชัดเจนค่ะสาวดำก็เลยเอาลูกนี้ไว้นะคะ แต่แม่ย่าไพลีท่านก็ยิ้มยิ้มนะแต่ว่าท่านไม่ได้พูดอะไร ค่ะก็เลยผ่าลูกอื่นให้ ให้ถวายท่านนะคะเมื่อวานนี้ค่ะอ่ามีของมีมีหลักฐานชัดเจนเนาะค่ะ ก็สอยลงมาค่ะ สอยลงมาแล้วก็แปลกนะคะ สอยก็ตั้งใจจะเอา สองลูกค่ะ ตั้งใจจะเอาสองลูกสามลูกนี่แหละ แต่ว่าไม่รู้ว่ายังไงมันหล่นมาห้าลูกอะท่านผู้ชมไอ้ไอ้หล่นหล่นมาสี่ลูกค่ะหล่นมาสี่ลูก นะคะ แล้วแล้วลูกนี้ไม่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 ได้ตั้งใจสอยนะคะไม่ได้ตั้งใจสอยค่ะเพราะว่ากะว่าสามลูกนั่นก็พอแล้วแต่มันมันมันลงมาทลายนั้นมันลงมาสี่แล้วอันนี้มันก็หล่นตุ๊บลงมาค่ะไอไอไอลูกที่มีตัวเลขเนี่ย นะคะสาวดำก็เลยเอาให้ เอฟ ซี ดูค่ะเพื่อที่จะได้เป็นแนวทางก็ไม่รู้ค่ะมันจะออกหรือเปล่านะคะ ไม่รู้ค่ะมันจะออกหรือเปล่า แต่ที่สาวดำฝันเนี่ยก็ไม่รู้ว่าจะออกหรือไม่ออกสาวดำฝันว่าเลขออก เป็นรางวัลที่หนึ่งเลยค่ะ ฝันนะคะท่านผู้ชมฝันว่าเลขออกรางวัลที่หนึ่งนะคะหนึ่งสามหกศูนย์สาม หนึ่งสามหก อุ้ยไม่ใช่ขอโทษจ้ะ อ่ะใช่ไหมอ๋ออ๋อหนึ่งสามหกศูนย์สามหนึ่งอ่ะท่านผู้ชมที่สาวดำฝันนะคะ ฝันว่าฝันว่าเลขออกรางวัลที่หนึ่งออกหนึ่งสามหกศูนย์สามหนึ่งฝันอย่างนี้เลยค่ะท่านผู้ชม เกิดมาก็ยังไม่เคยฝันไอ้สามไอ้ทั้งหกตัวนี้ไม่เคยฝันค่ะ ก็เล่าให้ท่านฟังนะคะไม่รู้ว่าจะเป็นจริงไหมนะคะ ก็เป็นแนวทางเท่านั้นค่ะก็เห็นมีมันฝันแปลกๆนะคะก็เลย ก็เลยบอกบอกบอกท่านนะคะ เมื่อมาเมื่อวานนี้ฝนก็ตกแรงแรงฝนก็ตกน้องเพ้นก็หลับ ก็สาวดำก็รอรอว่าน้องเพ้นจะตื่นตอนไหน นะคะฝนตกเขาก็ไม่ตื่นสักที แล้วก็เลยกลับเข้าไปบ้านพอออกมาอีกทีย่าเขาพาหลานกลับแล้วเขา เอ่อไม่รู้เขาตื่นตอนไหนนะคะสาวดำไม่ทราบแต่ว่าไปก่อนหวยจะออกจะต้องไปถ่ายเอาน้องเพ้นให้ได้นะคะ น้องหนำเตยอย่างเงี้ยนะคะ เดี๋ยวตามไปที่นู่นเลยตามไปที่บ้านที่เขาอยู่ นะคะ อากาศร้อนค่ะท่านผู้ชมอากาศร้อนร้อนนะนะคะ ขอบคุณขอบคุณทุกกำลังแรงใจนะคะที่ทุกๆท่านได้ให้กำลังแรงใจสาวดำนะคะ ไม่เป็นไรค่ะขอให้เลขถูกนะคะเมื่อวานนี้สูตรสาวดำฮานอยเข้าทั้งสาม เข้าทั้ง อ่าเจ็ดสี่เข้าทั้งสี่เก้าแล้วก็ เข้าอะไรอีกอ่ะเข้าหกสี่เก้าเลยนะคะสามตัวแล้วก็ เข้าอะไรอีกนะเข้า สาวดำจำไม่ได้นะก็แต่เออเอาเข้าเจ็ดศูนย์ค่ะ เข้าเจ็ดศูนย์เข้าเจ็ดสี่แล้วก็เข้าสี่เก้าแล้วก็เข้าหกสี่เก้าตรงๆเลยนะคะฮานอย เมื่อวานนี้ค่ะ ไม่ว่าจะเป็นฮานอยหรือเป็นเลขใหญ่เลขรัฐบาลนะคะ มันก็ไม่มีใครที่จะแม่นไปทุกงวดแม่นไปทุกวันค่ะมันก็มีเข้ามีหลุด ขอเพียงอย่างเดียวให้กำลังแรงใจซึ่งกันและกันนะคะ เพราะว่าคนที่ทำสูตรหวยหรือคนฝันก็ไม่รู้เหมือนกันค่ะว่าเลขมันจะออกตัวไหนนะคะท่านผู้ชมนะคะเพราะฉะนั้นแล้วมันก็เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นก็โอ้ยยังยังนอนบอกว่า อีลงโปงเป้งว่าปัจจิไปให้ไปนะเทนอนอ๋อ หมอฟ้าหมอเขาท่านผู้ชม ฟ้าหมอเขา ใช่ล่ะ โอ้ยแต่เมียละแม่นอนนั่งกัน เอามาเอาหมอกตั้งไว้ตั้งที่เราก็เลยมาเริ่มเปิ้งปังนั่นน่ะ โอ้ยจะเนาะท่านผู้ชมเนาะ ชีวิตผู้เดียวจ้ะ ตะกี้มีตัวโตก็พอได้หันหน้าซ้ายหันขวาไปหา ลูกก็พอได้มีกำลังใจเนาะตะกี้เนาะ อืมเดี๋ยวนี้ก็ ว่างเปล่าค่ะแต่ว่าว่าจะเอาไอ้ ลูกสาวเพิ่นมาอยู่นำก็บ่ได้ฝึกมาแต่น้อยค่ะก็ย่านเราเหี่ยวเราทายใส่รถ <laughs> บ่ได้ฝึกมาแต่น้อยคือจังนั่งฝึกโตโตเนาะ ค่ะ ก็ ขอบคุณทุกท่านนะคะเป็นกำลังแรงใจให้สาวดำค่ะ นะคะไม่ไม่ว่าจะไปเอาที่ไหนหรือไม่ที่ไหนก็แล้วแต่ขึ้นอยู่กับท่านที่ท่านจะตาม ตาม ตามคลิปไหนตามช่องของใครมันก็แล้วแต่ใจของเรานะคะ ค่ะก็ขอให้ทุกๆท่านมีโชคมีลาภค่ะขอให้ท่านมี กำลังใจให้กำลังใจเจ้าของช่องด้วยนะคะทุกช่องนะคะทุกเจ้าของช่องแหละเนาะ อ่าดิ้นรนหาตัวเลขค่ะอันนี้สาวดำเห็นว่าแม่ย่าไพลีท่านมาเยี่ยมท่านมาแต่สาวดำก็เลยบอกแม่ย่ามาเยี่ยมลูกแล้วลูกอยากจะขอตัวเลขรางไอ้ท้ายรางวัลที่หนึ่งนั่งก็เอาแบบนี้ล่ะท่านก็ให้มาค่ะท่านให้เก้าเก้าหนึ่ง เลขล่างท่านให้หกห้าค่ะเมื่อวานนี้ค่ะ นะคะเลขแม่ย่าไพรีท่านให้เก้าเก้าหนึ่ง เลขล่างหกห้านะคะ ท่านบอกว่าออกถูกสองตัวหรือสามตัวก็ช่างท่านให้ไปท่านให้เอาผ้าไตรจีวรไปแก้บนท่าน ชีวิตจะได้เจริญรุ่งเรืองค่ะแล้วก็กับของที่บูสวาซอ สาวดำค้าง ค้างบนท่านก็คือ เอาเครื่องเสียงไปเปิดและร้องเพลงให้ท่านฟังค่ะเอานางรำไปรำให้ท่านดูค่ะเพราะว่าสาวดำไปสร้าง สร้าง ศาลให้ท่าน ก็ เดี๋ยว ก็จะถ่ายให้ท่านเห็นอยู่นะคะ ศาลที่ท่านอยู่สาวดำก็ไปสร้างให้ท่านเสร็จแล้วค่ะของพ่อปู่สวาซอก็ท่านก็ฝากแม่ย่าไพลีมาบอกว่าคิดถึงหลานน้อยให้หลานน้อยมาเยี่ยมบ้างท่านบอกอย่างนี้นะคะเพราะสำหรับ สำหรับพ่อปู่สวาซอค่ะหลวงลุงนะคะหลวงลุงที่สวาซอค่ะ นะคะ ก็บอกขอให้ลูกมีโชคมีลาภนะแม่ย่าถ้ามีโชคมีลาภออกพรรษาแล้วลูกจะไปค่ะ ไปแน่นอนค่ะยังค้างค้างบนอยู่เรื่องหนึ่งก็คือ เอ่อ ป้าไตรจีวรไป แก้บนแม่ย่าไพรีที่อำเภอกันทรลักษ์แล้วก็ ค้าง เอาเครื่องเสียงไปเปิดไปร้องเพลงให้ หลวงลุงนะคะที่อยู่สวาซอ ให้ท่านฟังนะคะนั่นติดบนท่านแล้วก็มาทหารอีก หกคน ไป ถวาย ญาพ่อปู่อุปหาสราชวงศ์ค่ะก็คือวันพุธจะถึงนี้นะคะสาวดำก็จะถ่ายบรรยากาศแล้วก็ ส่งให้ เอฟ ซี ของสาวดำดูด้วยนะคะวันพุธวันนี้วันจันทร์ค่ะ พรุ่งนี้วันอังคาร เมื่อรืนก็เป็นวันพุธนะคะก็จะได้ไปหา เอาทหารท่านขอทหารโหลนึงตั้งแต่โน่นนะคะไปหาบัวใหญ่หาชัยภูมิก็ไม่มีนะคะตอนนี้เห็นแล้วมีแล้วค่ะต้องเอาไปถวายท่านอีกหก หกคนค่ะหกทหารสิบสองสิบสองโหลน่ะ เอาไปถวายเที่ยวก่อนได้ไปถวายท่านโหลนึงว่าหกหกคนค่ะยังขาดหกคนนะคะ ค่ะก็เหลือสรุปแล้วเหลืออยู่สามบนค่ะต้องไปแก้ก่อนหวยออกค่ะญาพ่อปู่อุปหารราชวงศ์ค่ะ ขอทุกทุกท่านโชคดีนะคะเลขแม่ย่าไพไพรีท่านให้เก้าเก้าหนึ่งเลขบนเลขล่างให้หกห้าจ้า แล้วก็อย่าลืมเลขที่รูปมะพร้าวนะคะศูนย์หก ศูนย์เจ็ดหกแต่ว่าเลขทะเบียนรถสาวดำนั้นเป็นศูนย์หกเจ็ดนะคะดูแล้วแล้วแต่ท่านจะดูว่าเป็นเลขอะไรนะคะขอโชคดีจ้า